เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 12:07 น.ศบคเผยไทยป่วยโควิด-19 เพิ่มอีก 3 รายกลับจากซูดาน 1 ราย สิงคโปร์ 2 ราย ยอดสะสม 3,249 ราย รักษาหายแล้ว 3,096 ราย ไร้ผู้ติดเชื้อภายในประเทศเป็นเวลา 55 วัน 12:25 น.จุรินทร์ย้ำเหตุผลร่วมรัฐบาลมั่นใจพรรคประชาธิปัตย์กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ขอทุกคนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพ 12:32 น.ธนาคารกสิกรไทยคาดเงินบาทสัปดาห์หน้าอยู่ที่ 31.50 บาท ถึง 31.90 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ จับตาโควิด-19 และข้อมูลการส่งออกไทยเดือนมิถุนายน ล่าสุด 12:51 น.ตำรวจจ่อหารือแนวทางดำเนินคดีแกนนำเยาวชนปลดแอกวันพรุ่งนี้ คาดรอนโยบายจากผู้บังคับบัญชา เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup